ตอนนี้ก็
นะเรียนเชิญ
เตรียม
นะครับ
แห่กฐินเนาะพี่น้อง แห่กฐินรอบโบสถ์
ยังเหลือเครื่องต่างๆบริขารอะไรไม่ต้องเอาไปครับแต่ด้านหน้าไม่ต้องเอาไป
กำลังเอาต้น ต้นกฐินลงมาเนาะ
ยังเหลือพุ่มอีกนะครับพุ่ม นะยังเหลือพุ่มด้านหลังอีกนะครับ อ่าไม่ไม่มีเจ้าของไม่เป็นไรนะครับเรามาช่วยถือได้นะครับอ่าเรามาช่วยถือได้นะครับสำหรับท่านใดที่ นะ บางท่านบางคนเนี่ยท่านเดินทางกลับไปแล้ว นะเอาพุ่มมาถวายวัดแต่นะไม่มีคนถือก็เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญได้นะครับ นะเรียนเชิญด้านบนได้ นะถือได้เลยนะครับสำหรับพุ่มกฐินนะครับเอาเอา ตอนนี้ผ้าไตรยังไม่ถือนะครับผ้าไตร
เดี๋ยวบ่าววิสิพาไปแห่กฐินนำกันพี่น้อง
นะหลวงพี่ครับสมุนไพรคงคายังไม่ได้ขึ้นมานะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมต้นกฐินลงมาเนาะ เพื่อสิแห่รอบโบสถ์นะพี่น้อง นี่พี่น้องเพิ่นกำลังเอาลงมาเนาะ
อ่า ตัวแทนสมุนไพรคงคาขึ้นมารับผ้าไตรหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุด อ่าหนึ่งชุดนะครับ อ่า
คนหลายแห้งพี่น้อง กฐินปีนี้คนหลายแห้งนะพี่น้อง แต่ละโซนแต่ละสุดนะพี่น้อง ครับผม สู้ๆครับ
ยังเหลือผ้าไตรอีกสองผืนนะครับ
ครับ
ก็ไหวนะ
อันนี้ก็ เนาะ เป็นเสือเสือทีมเพิ่นพร้อมนะพี่น้อง
เรียนเชิญคุณครูได้นะครับยังเหลือผ้าไตรนะอันนี้อานิสงส์มากนะครับอานิสงส์มากกว่าอย่างอื่นนะ
โศกใส่
เอ่อถือผ้าไตรเนี่ยอานิสงส์มากกว่าอย่างอื่นนะครับเรียนเชิญพอแล้วก็พอครับ
โศกโศกใส่คนทรงนะ
อ่าเรียนเชิญพอ
เป็นทีมงานของเพิ่นนะพี่น้อง
เชิญครับ
เป็นแต่ละทีมแต่ละสุดเนาะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะพี่น้อง เพื่อสิไปแห่กฐิน ไปแห่กฐินม้วนๆนำกันเลยพี่น้อง
อ่าลงไปด้านล่างเลยนะครับลงไปด้านล่างเลย อ่ายังเหลือหมอนอีกนะครับหมอนอีกหนึ่งชุดนะครับอ่าดูช่วยหน่อยนะครับ ลงไปด้านล่างเลยนะครับลงไปด้านล่างเลย ด้านล่างเลยนะครับ
คนหลายแห้งพี่น้องเอ้ยปีนี้เนาะ กำลังเตรียมโตสิไปแห่กฐินกันนะพี่น้อง แต่ละโซนแต่ละสุดเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นหม่องโรงโรงทานนะพี่น้อง โอ้ คนค่อนข้างหลายเลยพี่น้องโอ้ย
ลงตั้งขบวนด้านล่างเลยนะครับตั้งขบวนด้านล่าง นะครับเมื่อขบวนพร้อมแล้วก็ เรียนเชิญ ช่วยกันแห่ได้เลยครับลงก็ลงไปด้านล่างได้เลยนะครับลงไปด้านล่างได้เลย นะ
ไป พี่น้องเอ้ยไป เอาอีพาไปแห่กฐินกันนะบาทนี่
ครับก็ ท่านใดที่จะร่วมทำบุญ
ชม บรรยากาศไปนำกันพี่น้อง
นะครับสำหรับในการแห่องค์กฐินนี่นะครับก็เรียนเชิญที่ด้านล่างนะครับด้านล่าง หรือว่าท่านใดที่มีจิตศรัทธานะครับเขตที่จะไม่ได้ไปร่วม นะครับกับการแห่องค์กฐิน นะครับก็นะครับเรียนเชิญท่านบนศาลาการเรียนนะครับก็ยังมี แรงศรัทธาจากท่านสาธุชนทั้งหลาย นะครับได้มาร่วมนะครับในการทำบุญ ในการติด ต้นกฐินก็ดีการทอดกฐินก็ดีนะครับก็เรียนเชิญที่นะครับโต๊ะการเงินได้เลย วันนี้ก็มีคณะครูอาจารย์นะครับจาก โรงเรียนวัดท่าพูดนะครับโดยการนำของท่านผอ.วิชาแก้วอนุ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าพูดนะครับพร้อมคณะครู แล้วก็
โอ้โทษโทษครับ
ช่วยกันเป็นเจ้าหน้าที่การเงิน นะครับเป็นเจ้าหน้าที่การเงินนะครับเพราะฉะนั้นก็ ท่านใดที่ นะครับ ไปผ่านมาที่เรียนเชิญทำบุญทอดกฐินก็ขึ้นมาด้านบนศาลาการเรียน ตามที่ผมได้ ประชาสัมพันธ์ไปแล้ว ว่าตามกำลังของตัวเอง มีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่
ไปพี่น้องไปที่โบสถ์พุ่นแหล้วเนาะ
ได้บุญได้กุศลมากมาย
เพราะว่าตอนนี้ได้เวลา
กุศลมากมาย
ที่แห่กองกฐินแล้วนะพี่น้อง
จะได้ นะครับมีโอกาสที่จะได้ สร้างบุญสร้างกุศล นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเรา